แม่จ๋า
จ้า
แม่หนูขอตังค์ไปโรงเรียนหน่อยสิ
โอ้ยตังค์ก็ยิ่งไม่มีอยู่ เดี๋ยวนะ อ่ะ6 บาทเอาไปกินนม
6 บาทเองเหรอแม่
ก็ห่อข้าวไปอยู่จะเอาไปอะไรมากมายเอาไปกินนม6 บาทนั่น
แม่หนูได้จักรยานบ้างอ่ะ
เบนซินเขามารับอยู่ทุกวันจะเอาไปทำไมอ่ะลูก
หนูก็เกรงใจเบนซินเขาบ้างนะแม่
เป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน
ก็รถของเบนซินมันก็เก่าแล้วนะแม่มีแต่ล้อมันจะหลุดนั่นแหละ
เราจะได้มีเพื่อนไปโรงเรียนไงก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
นะแม่หนูอยากได้จักรยานนะ
บ้านเราไม่มีตังค์ลูกดูข้าวของบ้านเราดิไม่มีเดี๋ยวแม่เปลี่ยนขึ้นกัน นี่ฟังเพลงทุกวันนี่
หนูอยากได้จักรยานแม่
งั้นหนูก็เก็บตังค์ซื้อสิคะ
หนูเก็บไม่เป็นน่ะ
หนูก็ไปทำงานรับจ้างกับบ้านป้าบ้านน้าได้ตังค์มาก็มาเก็บไว้กับแม่เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ
ทำไม่เป็นเหมือนเดิมนะแม่หนูทำไม่เป็นหรอก
เก็บตังค์มันถึงจะมีตังค์ซื้อ
นะแม่นะจักรยานหนูอยากได้ นะ
ไม่มีตังค์ลูก
หนูไม่เอาก็ได้
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เร็วๆมันจะสาย
ฉันขอโทษปะเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันเข้าแถวเร็ว
ไป
ไป
นี่เบิ้ม เมื่อไหร่เธอจะซื้อจักรยานสักทีเนี่ย
ฉันซื้อไม่ได้หรอกฉันไม่มีตังค์ว่ะ
แล้วทำไมเธอไม่ออม
ฉันออมไม่เป็นฉันเป็นคนที่แบบว่าเห็นเงินแล้วฉันอยากใช้อ่ะมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะทำยังไงดี
เธอก็ออมที่ธนาคารโรงเรียนสิ
ฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยนะฉันจะออมได้ยังไงแล้วใครจะพาฉันไปออมล่ะ
เอ้าเธอไม่รู้เรื่องสักเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมเธอไม่รู้
ก็ฉันขาดโรงเรียนเยอะฉันไม่รู้เรื่องกับใครหรอก
ทำไมเธอไม่ไป
ไม่รู้ฉันมีปัญหาเรื่องครอบครัวฉันเยอะว่ะ
โอ๊ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันชีวิตฉันมีแต่แค่นี้แหละ
หลุมก็เยอะรถฉันจะพังหมดแล้ว
ไม่พังหรอก เธอออมเงินอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฉันก็ออมอยู่เธอก็ไปออมเป็นเพื่อนฉันสิ
ฉันออมไม่เป็นฉันเปิดบัญชีไม่ได้ฉันเปิดบัญชีไม่เป็น
เดี๋ยวฉันจะพาไปเปิด
ก็ดีนะ จะพาฉันไปเปิดจริงๆเหรอ
หนักก็หนัก ใช่
แล้วต้องเอาอะไรไปบ้างอ่ะ
เอาสำเนาประชาชน
หรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อเพื่อนของดิฉันค่ะต้องการเปิดบัญชีไม่ทราบว่าต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ยากนะคะ แค่คุณเตรียมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านมาแค่นี้ก็เปิดบัญชีได้แล้วค่ะ
อ๋อเปิดเดี๋ยวนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะเป็นบัญชีเป็นสมุดคู่ฝาก แล้วก็เป็นหนังสือเปิดบัญชีของคุณนะคะ คือแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวตรงนี้แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่คุณต้องการเปิดบัญชีนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
เบิ้มถ้างั้นเธอยืมตังค์ฉันก็ได้นะเดี๋ยวค่อยเอามาคืน
จ้าฉันมีแล้วแหละฉันจะเอาคืน นี่ค่ะ
ค่ะ ต้องการเปิดบัญชี100 บาทนะคะ แล้วทางเราก็มีของสมนาคุณนะคะ เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะให้คุณนะคะ เป็นการตอบแทนที่มาเปิดบัญชีกับโรงเรียนธนาคารเรานะคะ และนี่เป็นสมุดบัญชีค่ะ
ค่ะ
เป็นสมุดคู่ฝากของคุณนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เบิ้ม
จ้า
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้า
ป้าไปโรงเรียนกันเถอะสายแล้ว
มาแล้ว
ว้าว จักรยานคันใหม่เหรอ
เป็นไงสวยไหมล่ะ
อุ้ยอยากได้จังเลย
ก็เราไปออมที่ธนาคารโรงเรียนเสนาคนิคมของเราไงวันนั้นนะที่เราไปออมด้วยกัน
อ๋อ ป้าไปกันเถอะ
ไปเถอะ